ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสุริข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่เจเกนคล็อปยิ้มกลิ่มลิเวอร์พูลเตรียมจับ2สตาร์ดังยืดสัญญาฉบับใหม่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับยอดทีมแห่งแดนผู้ดีตกเป็นข่าวเตรียมจับ2สตาร์ดังของทีมขยายสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่ลากความสำเร็จระยะยาวกับสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคต สำนักข่าวต่างประเทศรายงานที่ 22 มีนาคมนะครับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเตรียมจับ2สตาร์ดังของทีมอย่างอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนกับเวอร์จิล ฟานไดส์ปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์ขยายสัญญาฉบับใหม่เพื่ออยู่ลากความสำเร็จระยะยาวกับสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคต เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าทั้งคู่เป็นส่วนสำคัญของสโมสรต้นสังกัดในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้สำเร็จและฤดูกาลนี้ก็มีส่วนสำคัญในการนำทีมรั้งจ่าฝูงทิ้งห่างระยะห่างทีมแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 25 คะแนนและต้องการอีกเพียงแค่ 6 แต้มที่จะคว้าแชมป์ลีกทันทีซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีก็ถือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยแรกด้วยนะครับล่าสุดมีรายงานว่าแม้ในเวลานี้การแข่งขันจะถูกระงับลงเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนาแต่ขณะนั้นการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางทั้งคู่กำลังดำเนินการต่อไปอย่างไม่มีที่ติดขัดเลยนะครับและมีแนวโน้มนะครับว่าใกล้แล้วที่จะบรรลุข้อตกลงใหม่ในเร็วๆนี้นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับทั้งสองคนซึ่งเป็นกำลังหลักของสโมสรลิเวอร์พูล ส่วนด้านฟิลิปเป้ Coutinho นะครับเขาก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเขาไม่น่าย้ายออกจากลิเวอร์พูลเลยและอยากกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยตอนนี้มี4ทีมยักษ์ใหญ่กำลังลุมแย่งตัวเลยนะครับ ความล้มเหลวของฟิลิปเป้ Coutinho นะครับหลังจากย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปสู่สโมสรบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว142ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 จากนั้นชีวิตการค้าแข้งของ Coutinho ก็ดับวูบลงทันที ไม่สดใสเหมือนตอนที่ทางเจ้าตัวนะครับได้วาดฝันเอาไว้ โดยทาง Coutinho ได้พูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนสนิทของเขาว่าผมยอมรับว่าผมไม่ควรย้ายออกจากลิเวอร์พูลเลยมันทำให้อาชีพของเขาได้หยุดชะงักตั้งแต่เดือนมกราคมในปี 2018 ผมต้องทนฝันร้ายที่แคมป์นูความล้มเหลวในการเล่นของผมส่งผลกระทบต่อแฟนๆบาร์เซโลนา ที่นั่นมากเพราะพวกเขาต่างคาดหวังในตัวผมสูงมากและเมื่อผมลงสนามและเล่นได้ไม่ดีพวกเขาก็มักจะโห่ร้องและเย้ยหยันการเล่นของผมกันอย่างล้นหลามผมมีฤดูกาลที่เลวร้ายที่นี่ผมสารภาพตรงนี้เลยว่าที่ผ่านมาการที่ผมค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นผมมีความสุขที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของผมและเพื่อนชาวบราซิลที่ผมสนิทมากที่สุดก็คือโรเบโต เฟอร์มิโน โดยเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วนะครับ Coutinho ก็ได้เข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิกแบบสัญญายืมตัวแต่ทีมยักษ์ใหญ่ในเยอรมันระบุว่าพวกเขาไม่พร้อมที่จะทำข้อตกลงถาวรกับผมพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินค่ายืมตัวจำนวน7ล้านปอนด์และตกลง ที่จะจ่ายค่าจ้าง 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทาง Coutinho แต่ในตอนนี้เขาก็ไม่พร้อมที่จะจ่ายค่าเซ็นสัญญาถาวรจำนวน100ล้านปอนด์สำหรับให้ Coutinho อยู่ค้าแข้งที่นี่แบบถาวร และจะไม่มีสโมสรใดในพรีเมียร์ลีกที่จะจ่ายค่าตัวและค่าเหนื่อยที่สูงขนาดนี้อย่างแน่นอนหากบาร์เซโลนาไม่ยอมลดจำนวนเงินลงมานะครับแม้ว่าทางด้านเจอร์เก้น คล็อปจะออกมายอมรับนะครับว่า Coutinho คือนักเตะ คนโปรดของเขาแต่เขาก็ไม่สนใจที่จะพา Coutinho กลับคืนสู่ถิ่นเมอร์ซีไซส์อีกครั้งนะฮะ แต่การกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งก็เป็นเป้าหมายหลักของ Coutinho ในตอนนี้หลังจากที่เจ้าตัวก็ออกมายอมรับกับเพื่อนๆนะครับว่าเขาไม่ควรย้ายออกจากลิเวอร์พูลเลย แต่ในความสิ้นหวังของฟิลิเป้ Coutinho ก็ไม่ได้ถึงกับแย่เสมอไปและความฝันที่จะกลับไปค้าแข้งที่อังกฤษอีกครั้งได้จุดประกายความสนใจจาก4ทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเข้าเต็มๆนะครับและพร้อมที่จะแย่งตัวฟิลิเป้ Coutinho เข้ามาร่วมทีมในช่วงฤดูร้อนนี้โดย4ทีมนี้ได้แก่เชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและทอตนัมฮอตสเปอร์ ซึ่งก็ได้สอบถามค่าตัวของทาง Coutinho และพร้อมที่จะซื้อมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ชีวิตของเจ้าตัวและนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับและโอกาสที่จะคืนฟอร์มกลับมาเป็นยอดนักเตะอีกครั้งแต่แอดมินก็ขอเพียงเรื่องเดียวนะครับอย่าย้ายไปซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แล้วกัน ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจมาลิก ทิวนักเตะที่ได้รับฉายาว่าโจเอลมาติปคนใหม่ รายงานนี้มาจากเดอะมิเรอร์นะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลยอดทีมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจในตัวมาลิก ทิวกองหลังดาวรุ่งทีมชาลเก้04ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นโจเอลมาติปคนใหม่ของเยอรมันโดยมาลิก ทิวนะครับอายุเพียงแค่18 ปีเท่านั้นลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของชาลเก้04ในครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่เขาก็ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันกับมาติปในช่วงที่เขาเริ่มต้นอาชีพที่ชาลเก้เมื่อปี 2009 โดยทิวนะครับถูกมองว่าเป็นกองหลังที่เล่นบอลที่ทรงพลังและเทคนิคที่ดีเยี่ยมสามารถเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้อีกด้วยโดยแมวมองของลิเวอร์พูลนะครับเฝ้าดูฟอร์มและความคืบหน้าของเขาอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสัญญาของเขากับชาลเก้04กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนในปี 2021 ที่จะถึงนี้ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้า ตัวกองหลังดาวรุ่งคนนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 7 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ลิเวอร์พูลต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเนื่องจากสโมสรชาลเก้ 04 พยายามเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเจ้าตัวและถ้าหากทางชาลเก้สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเล็กซ์ทิลได้แล้วนะครับค่าตัวของเจ้าหนูรายนี้ก็จะพุ่งสูงกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวก็ได้ระงับไว้ก่อนและยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดทำให้เป็นการเปิดโอกาสให้ทีมยักษ์ใหญ่จากแอนฟิลด์เข้ามาเจรจาพร้อมกับฉกตัวไปร่วมทีมเหมือนที่มาติปเคยรอให้หมดสัญญาแล้วย้ายฟรีๆไปที่สโมสรลิเวอร์พูลในเดือนกรกฎาคมในปี 2016 และได้พิสูจน์เห็นแล้วว่านี่เป็นหนึ่งในการซื้อขายที่เป็นดีลที่ดีที่สุดดีลหนึ่งของลิเวอร์พูลโดยทางด้านมาลิกส์ทิลนะครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งของเขากับฟอนทูน่าเดสซุนดอฟและยังไม่ได้ติดทีมชาติแต่อย่างใดทำให้ตอนนี้เขามีทางเลือกมากมายเนื่องจากแม่ของเขาเป็นชาวฟินแลนด์และเขาก็ถือหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตเป็นของประเทศฟินแลนด์และส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนของฟินแลนด์แต่พ่อของเขาคือชาวเซเนกัลและเขาสามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลก็ได้และเขามีคุณสมบัติสำหรับเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเขาเกิดที่เยอรมันและถือสัญชาติเยอรมันต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเจ้าหนูรายนี้จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติประเทศไหนกันแน่ ห้ามทำบางอย่างเจอร์เก้น คล็อปเผยวิธีให้แข้งลิเวอร์พูลเคารพนับถือ เผยเคล็ดลับในการทำแบบฉบับของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปที่ทำให้ได้ใจขุนพลแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งมีข้อห้ามอยู่หนึ่งข้อที่ห้ามทำเป็นอันขาด เจอร์เก้น คล็อปนะครับกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดเผยเคล็ดลับที่ทำให้ลูกทีมเคารพเป็นเพราะมีความจริงใจกับทุกคนและสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คืออย่าโกหกนักเตะเป็นอันขาด เมื่อให้คำมั่นสัญญากับใครเอาไว้แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามที่เคยพูดเอาไว้แบบห้ามลืมเด็ดขาด เพราะถ้าหากว่าคนเป็นเจ้านายไม่รักษาคำพูดที่เคยให้เอาไว้ก็อาจจะทำให้ทีมมีปัญหาตามมาได้หรืออย่างยากที่สุดก็จะทำให้ถึงขั้นทีมแตกเลยก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องที่ว่าคุณพูดอะไรไปเมื่อไหร่ผมไม่เคยโกหกลูกทีมแม้แต่ครั้งเดียวเพราะการทำแบบนั้นมันจะไม่เป็นผลดีเสียเลยถ้าผมบอกว่านายจะได้โอกาสหากยอมทำตามที่ผมบอกมันก็หมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้ลงสนามถ้าหากคุณยอมทำตามที่ผมบอกผมต้องเตือนสติตัวเองตลอดเวลาว่าผมได้บอกอะไรกับพวกเขาไปบ้างบางทีผมอาจจะต้องเสียนักเตะดีๆไปหรือไม่ก็เสียทีมไปเลยก็ได้ถ้าหากผมพูดบางอย่างออกไปแล้วไม่รักษาคำพูดได้ แต่เรื่องแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวผมเลยเพราะผมไม่เคยทำอย่างนั้นจริงๆยอดโค้ชชาวเยอรมันนะครับก้าวเท้าเข้ามาคุมหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี 2015 และได้รับความไว้วางใจจากลูกทีมมาโดยตลอดแม้ว่าช่วงแรกที่เข้ามาคุมทีมใหม่ๆจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ก็ค่อยๆลงมือสร้างทีมขึ้นมาและสามารถทำให้ลูกทีมมีความสามัคคีเป็นหนึ่งน้ำเดียวกันได้นะครับก่อนที่จะพบกับความสำเร็จบ้างแล้ว โดยเฉพาะการผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเข้าใกล้เข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้เต็มแก่แต่ทุกอย่างนะฮะต้องถูกหยุดชะงักลงไปพร้อมกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะครับ ก็ไม่โกหกเป็นดีที่สุดนะครับนี่คือคำมั่นสัญญาของคนเป็นกษัตริย์นะฮะหรือว่าเป็นบอสนั่นเองกษัตริย์โกหกไม่ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 22 มีนาคมนะครับซึ่งเป็นรอบเย็น